เจ้าภาพ ที่จะเข้า ถวายปัจจัยครับผม ก่อนที่จะเข้าถวายปัจจัยก็ ขอให้ท่านนำซองมาเพื่อกล่าวคำถวายพร้อมกัน ลำดับขั้นตอนต่อไปก็จะ อ่านรายนามเจ้าภาพเข้าถวายปัจจัยเป็นลำดับต่อไปครับผม ก็ขอให้เจ้าภาพทุกท่านเสี่ยงซองครับผม
ลำดับต่อไปค่ะ จะถวายปัจจัยบังสุกุลนะครับกล่าวนะโมพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังภันเต จตุบังสกุลปัจจยาทานานิ สัพปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ ปุโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ บังสกุลปัจจยาทานานิ สัพปริวรานิ ปฏิคันหาตุ ธัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานัง อลกตานัง ทีคารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ปัจจัยบังสกุล ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ปัจจัยบังสกุล ทั้งหลายเหล่านี้ ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีนายปัญญารุ่งเรืองเป็นต้น หากดวงวิญญาณของท่านตกทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ หากดวงวิญญาณของท่านถึงสุข ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ
ขอพวกเราช่วยกันอนุโมทนาสาธุให้พร้อมกันทุกคนทุกคนเถิดเจ้าค่ะ สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ
ลำดับแรกครับผม